อาณาจักรรถยนต์มือสองนะคะ ที่มีทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าท่านจะหาแบรนด์ไหน ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz ที่มีให้เลือกกันมากมายมากกว่า ยี่สิบ คันนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถยุโรปไว้ใช้สักคันติดต่อหนิงเข้ามาได้นะคะ วันนี้หนิงไม่ได้มีแค่ Mercedes-Benz นะคะ หนิงมีทั้ง Volvo และ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ลูกค้าหารุ่นไหนทักมาหาหนิงได้ที่คลิปนี้นะคะ หรือจะเป็นรถโซนญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี รถเก๋ง รถกระบะ เราก็มีให้ท่านเลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะ หน้าฝนแบบนี้มีรถดีๆไว้ใช้สักคันหรือยังนะคะ วันนี้รถบ้านพลอยขวัญนะคะ ศูนย์รถยนต์ใช้แล้วเพื่อรถคุณภาพดีเท่านั้น หนิงจะมาอัปเดตสต็อกให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะคะ ว่าตอนนี้รถของเรามีประมาณไหนนะคะ แต่เรื่องราคาและเจาะจงสำหรับรุ่นไหนนะคะ ลูกค้าโทรหาหนิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ หนิงจะมีแอดมินบริการ ไม่ว่าท่านจะหารุ่นไหนท่านก็ทักมาถามหนิงได้นะคะ หนิงมีคลิปเต็มให้ท่านดูทุกคันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาจากโซนนี้ก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าที่กำลังหารถกระบะไม่ว่าจะเป็นเชฟโรเลตนะคะ Isuzu D-Max หรือ Revo ตอนนี้หนิงมีรถกระบะโซนแบบนี้นะคะ อยู่ประมาณเป็นร้อยคันเลยนะคะ ลูกค้ารถของเราโชว์รูมของเรามีทั้งหมด สาม สาขา ลูกค้าจ๋า ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะคะ หรือท่านกำลังอยากจะใช้รถ หารถสักคันไว้ใช้ช่วงสิ้นปีนะคะ ซื้อปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า อย่าลืมนะคะ โทรหาหนิงได้เบอร์ที่หนิงให้ไว้นะคะ แล้วตอนนี้หนิงมีโปรโมชั่นเดือนเกิดนะคะสำหรับลูกค้าที่เกิดภายในเดือนแล้วมาออกรถกับเรา เรามีโปรโมชั่นจุใจเฮียเนี่ยเขาให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกค้านะคะ โปรโมชั่นยังไม่หมด แต่จะบอกว่ามันหมดแค่สิ้นปีนี้นะคะ เสาร์อาทิตย์นี้หรือวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาหาเรา เรามีบริการน้ำดื่มกาแฟข้าวให้สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุดเราก็ยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ วันนี้หนิงมีรถมานำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ใครที่กำลังหาเป็นรถทำกินนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น ลูกค้าจ๋าคันนี้นะ เป็น Toyota Revo เฮียเขาเพิ่งปรับราคาลงมานะคะ ราคาหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่ สี่แสน กว่า แต่เฉพาะลูกค้าในไลฟ์สดนะคะ เอ้ยหรือลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะ หนิงให้ราคาไปเลย สามแสน กว่าบาทเท่านั้น อยากรู้ สามแสน เท่าไหร่ หนิงมีคลิปเต็มให้นะคะ หนิงเพิ่งทำลงไปนะคะ ลูกค้า ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น จัดทรงมาให้แล้วนะคะ ใส่คอกมาให้แล้ว เสริมแหนบมาให้แล้ว ลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า แล้วคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็นโซนนี่ Suzuki Swift นะคะ เฮียเขาก็เพิ่งปรับราคาลงมาตอนนี้อยู่ สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด เป็น Suzuki Swift ตัว จี แอล นะคะ หรือใครที่กำลังมองหารถตู้เราก็มีนะคะ ลูกค้ารถตู้หน้ายาวคอมพิวเตอร์นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ นี่คันนี้นะคะ Ford Focus เนี่ยก็ขายอยู่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่แสนเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ ลูกค้า Ford พวกนี้ก็ขับดีนะคะ อันนี้รถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไฟนะ แต่ถ้าล้างออกมาเนี่ยรถเงาเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะหนิงมาอัปเดตสต็อกให้ลูกค้าดูคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนิงจะทำคลิปเต็ม รถทุกคันของเราเนี่ยมีคลิปเต็มหมดแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหนิงจะทิ้งเบอร์ไว้ให้อีกทีนึงนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนิงจะมาทำคลิปรถอะไรฝากพี่ๆติดตามหนิงด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ